สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนเรื่องกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับทีนี้นะครับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับ จะ แบ่งนะครับ ย่อยๆนะครับออกเป็นหลายเรื่องกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับจะเป็นกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ กับ เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของระหว่างบุคคลด้วยกันเองนะครับทีนี้นะครับในกฎหมายแพ่งเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องบุคคลทรัพย์นิติกรรมนะครับ ระยะเวลานะครับอายุความ หนี้เอกเทศสัญญานะครับละเมิดเรื่องครอบครัวนะครับเรื่อง มรดกนะครับจะเห็นได้ว่าเรื่องพวกนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่านะครับความหมายเนี่ยนะครับ ของ กฎหมายแพ่งนะครับ อ่าความหมายของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเป็นกฎหมายนะครับที่ใช้บังคับความสัมพันธ์ระหว่างเอกชน ด้วยกันนะครับอ่าก็คือเป็นบุคคลธรรมดาด้วยกันนี่แหละนะครับถือได้ว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะครับนับตั้งแต่เกิดจนตายนะครับซึ่งเราควรให้ความสนใจนะครับ ในข้อบังคับของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับผมรวมถึงกรณีศึกษาทั้งหลายที่มักพบเห็นได้จากสื่อต่างๆหรือประสบการณ์จริงครับเพราะว่านะครับถ้าหากนักเรียนเนี่ยนะครับเพราะหากนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ถูกต้อง ตาม กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับจะทำให้ชีวิตนะครับของเราเนี่ยดำเนินไปอย่างปกติสุขนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ลักษณะนะครับอ่าในเรื่องลักษณะลักษณะการกระทำความผิดทางแพ่ง และความรับผิดทางแพ่งเนี่ยนะครับการกระทำความผิดทางแพ่งเนี่ยนะครับอ่ามันจะต่าง นักเรียนอาจอาจจะเคยได้ยินว่ามีติดคุกอ่าใช่ไหมครับมีการปรับมีการลิฟมีการอ่าประหารชีวิตอันนั้นเป็นความรับผิดทางอาญาครับนักเรียนแต่ในความรับผิดในทางแพ่งนั้นนะครับก็อ่า จะมีถ้าหากจะทำผิดในทางแพ่งเนี่ยก็คือเป็นการฝ่าฝืนหรือละเมิดกฎหมายซึ่งในทางแพ่งเนี่ยเขาจะเน้นนะครับในการ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับค่าเสียหายต่างๆนะครับ อ่าทีนี้นะครับ อ่าเวลาประมวลอ่าถ้ากฎหมายแพ่งนะครับเขาบัญญัติอ่าสมมุติว่านะครับอ่ กฎหมายเนี่ยบอกว่าให้ คิดดอกเบี้ยได้นะครับไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าหากเราคิดเกินนะครับกฎหมายเขาก็จะปรับดอกเบี้ยที่เราคิดเกินน่ะมาเหลือแค่สิบห้าแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนนะครับไม่ได้ตกลงกันว่าคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับกฎหมายก็จะกำหนดไว้ให้นะครับว่าเป็น เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับแต่กฎหมายก็ไม่ได้กำหนดนะครับว่านักเรียนจะคิดน้อยกว่า เจ็ดจุดห้า ได้หรือไม่อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนจึงสามารถทำได้เพราะเขาไม่ได้ห้ามนะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับในเรื่อง นิติกรรมเรามาดูกันในเรื่องนิติกรรมนะครับ บุคคลนะครับอ่าในนิติกรรมเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของบุคคลนะครับที่แสดงเจตนานะครับและการแสดงเจตนาของเขานั้นนะครับเขาต้องการมีผลผูกพันที่สามารถบังคับใช้ได้ตามกฎหมายนะครับผมทีนี้ถ้าอ่าเราเนี่ยนะครับแสดงเจตนาว่าจะซื้ออ่า ยาเสพติดอาวุธปืนเถื่อนอันนี้เราไม่สามารถ ทำได้นะครับเพราะว่าอ่าเป็นการผูกพันที่มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดย กฎหมายหรืออ่าไปขัดกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมดีของประชาชนนะครับอ่า การแสดงเจตนานะครับที่จะให้มีผลผูกพันตามกฎหมายต้องไม่มีวัตถุประสงค์ครับนักเรียน ต้องไม่มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งนะครับโดยกฎหมาย นะและก็ต้องไม่ขัดกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับนะอันนี้เขาจะ บัญญัติไว้เพื่อให้นะครับสังคมเราเนี่ยมีความ สงบเรียบร้อยนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะครับ อ่าทีนี้ถัดมานะครับถัดมานะครับคำว่าสัญญานะครับอ่าการทำสัญญาเนี่ยนะครับก็คือการที่มีบุคคลนะครับตั้งแต่ กี่ฝ่ายครับอ่าใช่ครับสองฝ่ายขึ้นไปนะครับนักเรียนแล้วเขาเนี่ยตกลงนะครับก่อความผูกพันขึ้นในทางกฎหมายนะครับก็คือตกลงที่จะทำอ่าอะไรกันบางอย่างอ่าที่มีผลในทางกฎหมายอ่าและก็เหมือนกับนิติกรรมนะครับก็เหมือนกันเลยคือนะครับสัญญานี้จะต้องไม่มีวัตถุประสงค์นะครับที่ อ่าเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งนะครับโดยกฎหมายหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยนะครับหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับทีนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาดูกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องของอ่าการซื้อขายนะครับการซื้อขายนี้นะครับอ่าเขา นะครับจะแบ่งบุคคลออกเป็นสองฝ่ายนะครับนักเรียนอ่าคือฝ่ายผู้ซื้อและฝ่ายผู้ขายนะครับทีนี้แต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะครับก็เหมือนอ่าถ้าฝ่ายผู้ขายเนี่ยนะครับผู้ขายก็ต้องโอนนะครับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินอ่านั้นให้แก่ ฝ่ายผู้ซื้อถูกไหมครับแต่แล้วทีนี้นะครับ ผู้ซื้อก็จะต้องใช้ราคาทรัพย์สินนั้น เป็นเงินแก่ผู้ขายเป็นการตอบแทนนะครับ สัญญา การซื้อขายนี้นะครับเป็นสัญญาต่างตอบแทนถูกไหมครับ เพราะ แต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะครับเหมือน ผู้ซื้อนะครับเราจะไปซื้อของเราก็ต้อง มีเงินเตรียมไว้ชำระราคา ให้ผู้ขายเมื่อผู้ขายได้โอนกรรมสิทธิ์หรือส่งมอบทรัพย์สินนั้นให้เรานึกออกไหมครับเหมือนนักเรียนเข้าเซเว่นอ่านักเรียนไปซื้อน้ำมาขวดหนึ่งเวลานักเรียนหยิบไปตั้งที่เคาน์เตอร์เซเว่นนะครับนักเรียนก็ต้องอ่าให้พี่พนักงานนะครับคิดตังค์แล้วนักเรียนจ่ายตังค์นักเรียนถึงจะเอาของออกมาได้ถ้านักเรียนเอาของออกมาโดยไม่จ่ายตังค์มันจะเป็นการ ลักทรัพย์ครับผมนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนทรัพย์สินเนี่ยนะครับที่สามารถซื้อขายกันได้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองประเภทนะครับสองประเภทนี้นะครับก็คือนะครับประเภทแรกจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับกับประเภทที่สอง นะครับก็คือสังหาริมทรัพย์ทีนี้นะครับนักเรียนทีนี้นะครับสังหาริมทรัพย์กับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอ่าถ้าเขาแยกเป็นสองข้อเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ต่างกันใช่ไหมครับอ่ะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับก็คือถ้าคิดกันง่ายๆจำกันง่ายๆนะก่อนดูความหมายนะครับก็คือ อ่าทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้แต่ถ้าสังหาริมทรัพย์เนี่ยอ่ามันสามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ทีนี้เรามาดูความหมายกันนะครับ อ่าในความหมายเนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับคือที่ดินนะครับอ่าและทรัพย์ที่ติดกับที่ดินที่มีลักษณะเป็นการถาวรนะครับอ่าเน้นถาวรเป็นหลักหรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้นนะครับและรวมถึงนะครับ ทรัพย์สินอันเกี่ยวกับที่ดินหรือทรัพย์อันติดกับที่ดินหรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้นด้วยนะครับก็อย่างเช่นนะครับนักเรียนมีที่ดินนะครับบ้านเรือนอ่า ไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นนี้นะครับจะต้องอ่าเป็นต้นไม้ที่มีอ่าต้นใหญ่ๆนะไม่ใช่เป็นแบบเหมือนเป็นผักบุ้งอะไรแบบนี้อ่าไม่ได้นะครับแบบนี้อ่าแล้วก็ก็รวมไปถึงสิทธิ์นะครับในการจำนองที่ดินด้วยนะครับนักเรียน ถัดมานะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเป็น ทรัพย์สินอื่นนะครับนอกจากอ่าอสังหาริมทรัพย์นะครับสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์สินอย่างอื่นที่นอกเหนือจากอสังหาริมทรัพย์ถูกไหมครับก็แสดงว่าต้องเป็นทรัพย์สินที่มันไม่ได้ติดกับที่ดินอ่าและต้องไม่ใช่ที่ดินนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือเช่นนะครับช้างม้าโต๊ะเก้าอี้นะ รถยนต์ดินสอปากกายางลบนะครับและหมายความรวมถึงนะครับอ่า สิทธิ์อันเกี่ยวกับทรัพย์สินก็อย่างเช่นนะครับสิทธิ์ในการจำนำเป็นต้นนะครับนักเรียน ทีนี้นะครับ เรามาดูทรัพย์ที่ซื้อขาย ไม่ได้กันบ้างนะครับทรัพย์ที่ซื้อขายกันไม่ได้เนี่ยนะครับก็นะครับจะมีอยู่นะครับอ่าครูตัวอย่างให้ดูนะครับประมาณสี่อย่างนะครับสี่อย่างนี้ก็คือนะครับอันแรกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นที่ของรัฐนะครับเราไม่สามารถมาซื้อขายกันได้อ่าแล้วมีอะไรมีอะไรบ้างครับที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ชายตลิ่งอ่าที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลองอ่าทางน้ำนะครับที่ดินที่รัฐบาลอ่าหวงห้ามก็อย่างเช่นอ่าป่าสงวนเป็นต้นนะครับนักเรียนอ่าสิทธิ์นะครับซึ่งอ่าถัดมานะครับเป็นสิทธิ์ซึ่งกฎหมายห้ามโอนเนี่ยนะครับ ก็คือนะครับสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกอ่าของเจ้ามรดกแต่เจ้ามรดกคนนั้นอ่ะยังมีชีวิตอยู่ อ่าทีนี้การรับมรดกเนี่ยเราจะรับมรดกได้ ก็ต่อเมื่ออ่าต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อเจ้ามรดกอ่ะเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับทีนี้สิทธิ์จะได้รับมรดกที่เจ้ามรดกมียังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับเราไม่สามารถอ่า อ่าซื้อขายหรือโอนให้กันได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์เฉพาะตัวนะครับไม่สามารถโอนให้แก่กันได้นะครับถัดมานะครับทรัพย์สินที่กฎหมายห้ามไม่ให้มีไว้ครอบครองนะครับก็คืออ่าอาวุธปืนเถื่อนยาเสพติดนะครับอ่าสิ่งพวกนี้ไม่สามารถนำมาซื้อขายกันได้ นะครับอ่าถัดมานะครับก็คือที่วัดและที่ธรณีสงฆ์นะครับอันนี้ก็ไม่สามารถนะครับเพราะกฎหมายห้ามไว้นะครับอ่าและสุดท้ายนะครับสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับบำเหน็จนะครับ บำนาญจากทางราชการนะครับผม ทีนี้เรามาดูแบบนะครับแบบ แบบของสัญญาซื้อขายเนี่ยนะครับโดยทั่วไปนะครับอ่าจะไม่มีแบบนะครับโดยทั่วไปนะครับการซื้อขายเนี่ยจะไม่มีแบบอ่าทำแบบไหนก็ได้นะนักเรียนจะเขียนใส่ในอ่ากระดาษที่รองกล้วยทอดอ่ารองน้ำมันกล้วยทอดก็ ทำเป็นสัญญาก็ได้นะเพราะมันไม่มีแบบเราจะทำยังไงได้แต่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทรัพย์นั้นนะครับอ่าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะหรือเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะครับอ่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ยก็อาจจะมีเรือนะครับอ่าเรือที่มีระวางตั้งแต่นะครับอ่าห้าตันขึ้นไปนะครับอันนี้เรียกว่าสังหาริมทรัพย์พิเศษซึ่งนะครับสิ่งของพวกนี้นะครับจะต้องนะครับจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับทีนี้นะครับอ่าถ้าเราไม่ทำตามแบบนี้นะครับนักเรียนถ้าเราไม่ทำตามแบบนะครับก็คือ ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นโมฆะครับนักเรียนมันจะกลายเป็นโมฆะอ่าโมฆะก็คือการเสียเปล่าอ่าเท่ากับว่าไม่เคยมีการทำสัญญาใดๆกันเลยนะครับอ่าเราก็ต้องคืนอ่าของทุกอย่างให้แก่กันนะครับ อ่าถัดมานะครับ ทีนี้นะครับอ่าการที่นะครับทำสัญญาซื้อขายนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเราจะต้องทำสัญญานะครับหรืออ่าหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอ่า เพื่ออะไรเหรอครับนักเรียนเพื่อที่ว่าเราจะได้ฟ้องร้องกันได้นะครับและการทำสัญญานะหรือหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนี้นะครับนักเรียนจะต้องทำนะครับเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ที่อาจต้องรับผิดนะครับไว้นะครับ หรือนะถ้าไม่มีสัญญาก็ต้องให้วางมัดจำไว้นะครับหรือไม่ก็นะครับนักเรียนก็จะต้องอ่า ให้เขาชำระหนี้บางส่วนไว้นะครับถึงจะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้ทีนี้นะครับเรามาดูหน้าที่นะครับหน้าที่ ความรับผิดของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ความรับผิดของผู้ขายกันก่อนนะครับอ่าผู้ขายเนี่ยนะครับเขามีหน้าที่จะต้องส่งมอบทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อนะครับตามข้อตกลงในสัญญานะครับและนะครับถ้าทรัพย์สินนะที่ซื้อขายกันชำรุดบกพร่องนะครับอ่าไม่ว่าจะเหตุบกพร่องด้วยเหตุอย่างใดๆนะครับมีผลให้ทรัพย์สินนั้นเสื่อมราคานะครับหรือเสื่อมประโยชน์ในการใช้สอยนะผู้ขายก็จะต้องรับผิดนะครับแต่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 นักเรียนแต่แต่นะครับนะผู้ขายไม่ต้องรับผิดนะครับถ้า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 นะนักเรียนนะทรัพย์สินที่ได้มาจากการขายทอดตลาดนะครับอ่าอันนี้ไม่ต้องรับผิด หรือหรือนะครับความชำรุดบกพร่องนั้นนะครับได้เห็นประจักษ์อ่าเห็นกันอย่างชัดๆแล้วว่าเวลาส่งมอบนั้นนะครับอ่าผู้ซื้อนะอาจอ่าเห็นแล้วก็ได้รับเอาทรัพย์นั้นไว้นะโดยไม่ได้อิดเอือนโดยไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยนะครับและสุดท้ายนะครับผู้ซื้อนะครับรู้อยู่แล้วว่านะ อ่าตั้งแต่เวลาซื้อเลยนะครับว่ามีความชำรุดบกพร่องนะหรือควรจะรู้ได้ถ้าได้ใช้ความระมัดระวังก็คือถ้าเราเนี่ยได้ตรวจสอบดูเล็กๆน้อยๆเราก็อาจจะได้พบเห็นความชำรุดบกพร่องนั้นนะครับถ้าเป็นทั้งสามกรณีที่ครูพูดมานะครับผู้ขายไม่ต้องรับผิดนะครับผู้ซื้อก็รับผิดไปเลยนะครับสุดท้ายนะครับหน้าที่อ่าและความรับผิดของผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อเนี่ยจะต้องรับมอบนะครับทรัพย์สินที่ตนได้ซื้อและใช้ราคานะครับตามสัญญาซื้อขายนะครับและถ้าผู้ซื้อพบเห็นความชำรุดบกพร่องอ่าในทรัพย์สินที่เราซื้อเนี่ยอ่าเราเห็นว่ามันบกพร่องนะเราเนี่ยมีสิทธิ์จะไม่ชำระราคาก็ได้นะเว้นแต่นะครับถ้าผู้ขายเนี่ยหาประกันมาอ่าเป็นการสมควรนะว่ามีประกันให้กี่วันกี่วันเท่านี้ถ้ามันเสียอะไรแบบนี้อ่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนนะครับเรื่องนะ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในวันนี้เราเรียนกันเรื่องสัญญา ซื้อขายนะครับหรือการซื้อขาย ครูขอให้นักเรียนนะครับกลับไปทบทวนนะครับอ่ามันไม่ได้ยากนะครับนะครับกลับไปทบทวนทบทวนวันละนิดนะครับพอถึงวันสอบเราจะสบาย นะครับนักเรียนอ่าสู้ๆนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ